กลับกันเป็นกลุ่มเลยนะ ครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ท่ามกลางฝนตกนะครับผมเรามารอน้ำป่าหลากหรือว่าน้ำใหม่นะครับที่กำลังจะมา นี่ครับแต่ละคนเนี่ยรอใจจดใจจ่อเลยนะครับผมนะ รอปลานะฮะ <laughs> รอปลาขึ้นนะฮะน้ำใหม่ นี่ กลางสายฝน ดูฝั่งนู้น คนก็มีคนนั่งรอเรื่อยๆอายุงได้กี่ร้อยตัวละ
ฮะ อาบัตไม่ขึ้น
อืมทำบาปไม่ขึ้นนะมากับอายุงด้วย
ตลอดแหละ <laughs> พอเวลาที่กลับเดี๋ยวคอยดูนะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวเขาก็ได้กันแล้ว
พอเรากลับปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะพูดว่าเอ้ยปลามาเยอะแยะเลยเว้ย
ใช่ใช่ เสาเสาเสา
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับเสื้อกันฝนนะครับผมตอนนี้กำลังดังในตอตอนะทุกคน ซึ่งกันฝนไม่ได้เลยข้างในผมเปียกหมดละอันนี้ขนาดเขาบอกว่ากันฝนได้ถึง เจ็ดถึงแปดนะแต่ว่าก็กันฝนไม่ได้นะ นี่ดูครับหญ้าเขียวทุ่งเขียวสวยเลยนะ น้ำใหม่ลงก็รอลุ้นกันนะครับ ว่าปลาจะขึ้นหรือเปล่าแต่เราเนี่ยคงไม่รอละตรงนู้นมีคนแคมป์แล้วนะเห็นไหม
คืนนี้น่าจะขึ้นนะพี่ใหญ่
ทางแคมป์มาแล้ว ก็
เออ
คืนนี้ก็น่าจะขึ้นแต่ว่าผมเราก็คงจะต้องรอ เรามาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะมาหรือไม่มานะครับผมนะก็มาลุ้นอีกทีนึง
แล้วเวลากลางคืนเนี่ยเราจะ
ไอ้
กลาง
ไป
ยุงต้องมานอน
สายฝน พี่ยุงมานอนไหม
ต้องมานอน
อายุ
ใช่
เนี่ยก็เออเดี๋ยวไอ้หนุ่มไปนี่แล้ว
แฮมมี่ก็ เมื่อกี้นี้พายุพยาแต่แฮมมี่
เออ
แล้วเมื่อคืนแล้วเนี่ย
ที่ไหนอะเต็นท์อะไอ้ที่
แล้วเมื่อคืนแล้วนะมั้งมาเรามีรู้นี่
ข้างบนนู้นไอ้หนุ่มทำไว้แล้ว
ล่ะ
ที่เราเราอยู่นู้น มาใช่เปล่า
มาดิ
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเตรียมของก่อน นะ อันนี้เรามาแบบ หกโมงเช้าก็ มาเลยนะทุกคนก็ฝนก็ตกตลอดเลย อืม
เนาะ
โหที่ดีคอร์ที่ว่าชัว
ฮะ ที่นอกมืออะที่เชื่อมืออะ
โทรศัพท์ก็ถ่ายไม่ได้
เกียร์เนื้อโน่นน่ะนมแก้
ฮะ มองเลยเลยกะ 我มันก็จากแค่ไทยกูบีกูบีแล้วที่ก็ไทยเนี่ย เออจากเก่งเราไปได้กันละเฮ้เก่ง
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางกลับกันนะเพราะว่าฝนมันตกนะครับผม นะฝนมันตกแล้วทีนี้ปลาก็ไม่ขึ้นแล้ว มันมีคนเล่น ดักนะครับผมปลาอยู่ข้างล่างซึ่งเราเนี่ย ต้องมารอตอนคืนนะฮะเพราะตอนนี้ฝนก็ตกเรื่อยๆเราต้องมารอตอนคืนไง คนที่ยังไม่กลับก็มีคนที่มาใหม่ก็มีนะฮะ <laughs> ฝนตกหนักมากครับ เดี๋ยวเราจะมากลับไปเตรียมข้าวของ มานอนมานอนรอคืนนี้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ครับมันลุ้นกันคืนนี้ว่าจะมีปลาขึ้นไหม โหดูตกมาเรื่อยๆโหหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะ วันนี้พายุน่าจะเข้าหนักเลยทีเดียว นี่ทยอยกลับกันแล้วนะครับผม ก็น่าจะมาใหม่กันช่วงบ่ายไม่ใช่ก็กลางคืน โอ้โห กลับกันเป็นกลุ่มเลยนะ น้ำใหม่ลงครับปลาจะขึ้นนะ